นะผมเห็นไอ้พวกทรงเจ้าเข้าผีโอ้โหนี่เจ้าพ่อนี่ชื่อนั้นชื่อนี้มึงรู้ดีจังนะไอ้สัตว์ มึงถ่ายรูปให้กูดูนะวันไหนมึงเจอตัวจริงมึงถ่ายรูปคู่ให้กูหน่อยได้ไหม หรือบอกเจ้าพ่อมึงถ่ายบัตรประชาชนส่งให้กูหน่อยรับรองสำเนามาด้วยว่าเป็นความจริง <laughs> ไอ้เหี้ย นะครับวันนี้คนมนุษย์แม่งขี่จรวดขี่เครื่องบินนั่งสบายฟังเพลงมีอาหารเสิร์ฟเจ้าพ่อเจ้าแม่แม่งยังขี่ม้าขี่ควายอยู่เลยนะครับนะเทพเจ้ายังขี่ควายอยู่เลยไอ้สัตว์ นะครับ ประชาชนแม่งจะคุยกันข้ามโลกเนี่ยคุยกันบางคนยังดูผมอยู่ที่เบลเยียมเนี่ย นะ เห็นหน้าเห็นตากันด้วยเจ้าพ่อเจ้าแม่ยังขี่ควายอยู่เลยเหรอไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน นั้นเลิกเพ้อเจ้อดีนะ ถ้าผมเป็นรัฐมนตรีกระทรวงไสยศาสตร์ไอ้มึงเป็นเจ้าพ่อมานี่เจ้าทรง เอากระป๋องมาครอบหน่อย อ้าวสมุดบัญชีกูเลขสุดท้าย มึงเจ๋งใช่ไหม บรรทัดสุดท้ายเลขอะไรบ้าง เอาบอกมาเจ้าพ่อเอากูให้มึงหลับตาบริกรรมคาถา5 นาที เปิดปุ๊บ ไอ้สัตว์โกหกผิดเอาไหมกูให้มึง10 นาที นะ หรือไอ้พวกที่สื่อสารกับผีได้นะ มึงมาดูสมุดบัญชีมาร์ค มึงถามผีเนี่ย กูถืออย่างเงี้ย มึงให้ผีเนี่ยที่อยู่แถวๆเนี้ยนะมึงมาดูแล้วกูมีอยู่กี่เล่ม อ้าวตอบ ผีมึงนี่หายตัวได้ก็มาดูเดี๋ยวมันนับเดี๋ยวสมุดบัญชีมีกี่เล่ม ตอบผิดไอ้สัตว์มั่วนี่ว่า ไหนสื่อสารกับผีได้ไอ้สัตว์คุยกับวิญญาณได้ แหมเดินตามถนนอ้อมีผีนั่งอยู่นั่นตัวนี้พ่องตายไอ้สัตว์ นะ ปัญญาอ่อนนะกูไม่เชื่อหรอกไอ้เหี้ย วันนี้น้องชมพู่ยังไม่รู้เลยใครฆ่า มึงจะไปยากเลยมึงคุยกับผีแล้วก็ถามน้องชมพู่น้องชมพู่ใครฆ่าน้องอ่ะ ยังตอบไม่ได้เลย ไอ้หมอผีนะมึงมีฤทธิ์จริงนะมึงส่งผีมาฆ่ากูก็ได้คืนนี้นะ อย่าเสือกทำคลิปด่ากูนะไอ้สัตว์ถ้ามึงแม่งมีอาคม มึงจะมาทำคลิปด่ากูทำพ่องนะไอ้สัตว์นะมึงจะมานั่งพิมพ์ด่ากูบนเฟซบุ๊กทำพ่องนะไอ้สัตว์มึงก็ส่งลูกน้องมึงดิกุมารทองกุมารทองกันมาจัดการกูดิใช่ป่ะ อย่าไปเชื่อแม่งนะด่าอย่างเงี้ยนะ แล้วมึงมีอาคมมึงก็ส่งอาคมมาดิควายธนูก็ได้สัน นะกูได้ส่งโรงเชือดแม่งสเต็กเนื้อควายธนูเป็นไงวะอร่อยเปล่าวะไอ้เหี้ย เอ้โอ้แม่งนี่ผู้ทรงอาคมแต่เสือกทำคลิปด่ากูไอ้เย็ดมาก แล้วมึงอาคมตรงไหนวะ หลอกลวงทั้งนั้น นะจะหมอปุ้งหมอปูเหี้ยอะไรก็ไม่สนใจเราไม่อยากเอ่ยชื่อมันเดี๋ยวแม่งทำคลิปด่า ไอ้สัตว์อาคมมึงนั่งเล่นมาเป็นคลิปเลยไอ้สัตว์ล่อไม่รู้กี่ตอนนี้ไอ้เหี้ย แต่เวลากูนอนไม่เห็นมีผีไหนกล้ามากวนเลยนะ นะ ไอ้งมงายเนี่ยทำให้ประเทศแม่งชิบหายจะบอกให้นะ <laughs> ใช่ไหมเนี่ยมีคนฟังผมอยู่จากกวางโจวจากเบลเยียมใช่ไหม ปากดีจังมาร์ค สมองก็ดีด้วยไม่ใช่ดีแค่ปากนะจ๊ะ นะครับ แล้วมึงงมงายนะรับไม่ได้ไหมที่กูฮะ ชื่ออะไรเนี่ยเบาสมองเปลี่ยนความคิดโอ้โห ตั้งชื่อซะอย่างเท่เลยเบาสมองเปลี่ยนความคิด <laughs> ไอ้สัตว์ พวกมึงนี่แม่งเลอะเทอะเพ้อเจ้อนะครับนะ ตั้งชื่อโอ้ยวิสมาลานะแต่ความสมองเหี้ย นะ กูเคยผ่านมาหมดแล้วแหละไอ้พวกความงมงายเหล่านี้นะวันนี้กูไม่เชื่อใครนอกจากตัวกูเองนะครับ เบาสมอง นะลองเอาเนี่ยดินสอก็ได้เคาะด้วย ถ้าเสียงดังงาง แสดงว่ากวง <laughs> ถ้าเคาะตึ๊กตึ๊กตึ๊กแสดงว่าตันนะ ใครยืนข้างหลังมาร์กกันเนี่ย มาร์คสเปโร่ครับ รับได้พี่แต่ชื่อหนูไม่โกรธ นะ นี่คือเพจของผมนี่คือเฟซผมนี่คือ YouTube ผม นะครับ ผมจะพูดอะไรก็ได้ ไม่อยากฟังออกไปจบไม่ต้องทะเลาะกัน ใช่ไหมถ้าคุณมีความคิดดีกว่าก็ไปทำเพจไปทำเฟซแล้วก็ช่วยกันนะ เผยแพร่ความรู้ นะเตือนสติคนนะประเทศเราได้เจริญนะครับ นะ คนเก่งผมไม่กลัวหรอกกลัวแต่พวกเห่าเก่งนะไม่ทำส้นตีนอะไรนะคอยขัดแข้งขัดขาคนอื่น วันนี้เบลเยียม18องศา ไต้หวันเป็นไงบ้างไต้หวัน กวางเจาเป็นไงบ้างครับ นะ ผู้ผีปีศาจนะครับเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับ คนทรงเจ้าเข้าผีนะครับ ขอท้าพิสูจน์ทุกคน นะครับ เร็วนะ ที่ไหนศักดิ์สิทธิ์ขอท้าพิสูจน์ ให้ครั้งละ10,000ถ้าสามารถพิสูจน์ให้ผมได้ ผมว่าไอ้มึงกี้มึงฟุกขออีกทีถ้ามึงได้ผมให้อีก10,000นะครับ แต่ถ้าผิดขอบ้องหู ปั๊บอ้าวต่ออ้าวมาพิสูจน์กันต่อ ไอ้ผู้ที่คุยกับวิญญาณได้นะ กูจะพาไปโรงพยาบาล พาไปห้องดับจิตเลยเฮ้ย ไอ้ตู้เนี้ยมันชื่ออะไร พอปึ๊บถามเจ้าหน้าที่ห้องคุมศพใช่ป่ะ ไอ้ศาสตร์ถามใหม่ถามใหม่ มันตายเพราะอะไร ผิดใช่ไหม บอกรถชนเสือพอดีฟุกตายรถชนเอาไป10,000มึงทายถูกเว้ยมันอาจจะถามผีจริงๆเว้ยใช่ไหม เอาต่อมามันมีพี่น้องกี่คน มันเป็นลูกคนที่เท่าไหร่ เอาไอสัตว์มึงคุยกับผีมึงก็ถามมันแน่ ใช่ไหม อ้าวไหนบอกมึงสื่อสารนะ สื่อสารวิญญาณได้ นะกูพามึงไปเนี่ยไปเลยเนี่ยห้องดับจิตโรงพยาบาลไหนก็ได้เอาไอ้คนนี้ตายเพราะอะไร คนตายเนี่ยอายุเท่าไหร่ มึงถามมันดิมึงคุยกับมันได้ไม่ใช่เหรอ อ้าวใช่ไหม บอกอันนี้อายุ45เปิดมาอ้าวกลายเป็นอายุ20กว่าเอาไอสัตว์นี่แม่งมั่วนี่ว่า ใช่ไหมครับมันต้องพิสูจน์ นะยินดีท้าพิสูจน์นะครับ เอาให้แม่งหายหลอนไอ้พวกเฮียเนี่ย แดกยาเยอะ แล้วก็เพ้อเจ้อ คุยวิญญาณวิญญาณรายการทีวีส้นตีนมากกูก็ดูพวกมึงก็ยังดูอยู่นะไอ้เหี้ยกูว่า <laughs> เนี่ยผมแม่งนะผมมีอำนาจนะผมเป็นรัฐมนตรีรัฐกระทรวงนะผมจะเล่นในพวกนี้ก่อนเลยนะ เอามึงหมอดูใช่ไหมแม่นใช่ไหมมาเล่นกันกับกูหน่อยดิ นะครับ ถ้าผิดได้ปิดสำนักนะไม่ปิดดำเนินคดีแล้วนะข้อหาหลอกลวงประชาชน เห็นไหม มันต้องทำแบบนี้เจ้าหน้าที่บ้านเมือง ไม่ใช่อ้าวไอสัตว์ ไปแจ้งตำรวจผมเป็นศิษย์เอก ไม่ดำเนินคดีกูเป็นศิษย์เอกนะเห็นไหมระดับนายพลสมัยก่อนก็กราบไอ้โล้นใช่ไหม ไอ้โล้นตัวเนี้ย ไอ้โล้นนี่เป็นหัวหน้าม็อบอ่ะสมัยก่อนเป็นลูกศิษย์โอ้โหกราบกันเป็นแถวเลยใช่ไหม แม่งดาวเต็มบ่า มงกุฎก็มีช่อชัยพฤกษ์ก็มีแต่ไปนั่งไหว้ใครก็ไม่รู้แม่ง มึงไปกราบพวกนี้ครับ มึงจะไปลบชนะใครวะ เห็นไหม คุณเป็นผู้นำกองทัพ คุณควรจะมีสติแต่นี่แม่งเพ้อเจ้อเชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ แล้วมันจะ ประชาชนจะพึ่งใครวะเนี่ย ขนาดมึงแม่งมีลูกน้องเป็นทำรู้เท่าไหร่แต่ว่ามึงมานั่งกราบใครก็ไม่รู้ แค่เขาโม้หน่อยมึงก็เชื่อแล้วว่าแม่งเขาโอ้เป็นหมอดูเด่นนะไอ้พ่อปู่เกวไลเฮียอะไรนะครับ จากเทือกเขาหิมาลัยมันจะไปมีฤาษีเฮียอะไรสัตว์คนอยู่ไม่ได้ น้ำแข็งตลอดปีจะขี้จะเยี่ยวจะแดกอะไร เห็นไหมครับ แม่งโอ้นี่เป็นร่างทรงของ ฤาษี ที่ภูเขาหิมาลัยแค่นี้มึงก็โม้อะไรสัตว์ภูเขาหิมาลัยมันไม่เคยมีฤาษีอยู่ นะมันมีน้ำแข็งตลอดปี จะแดกอะไรอะฤาษีอะ ผลไม้ก็ไม่มีให้แดก นะ แดกแต่ยาม้าก็อยู่ไม่ได้ <laughs> นะ ดังนั้นวันนี้ต้องจัดการหมดพวกนี้ผมถือเป็นของหลอกลวงนะ กำลังเข้าทรงกันนะย่องย่องข้างหลังเอาเข็มจิ้มดากมากถ้าไม่กระโดด <laughs> นะเป็นผีมันก็ไม่รู้สึกดีใช่ไหม ถ้าเกิดเอาเข็มจิ้มสะดุ้งเอายิบหาย ทำไมแม่ง สะดุ้งได้ไงวะ พอยัง เขาแปลหมดละ ไอ้พวกที่เชื่อเรื่องพวกนี้ที่พิสูจน์ไม่ได้แม่งปัญญาอ่อน ปัญญาอ่อนนะ ไอ้พวกที่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงมันปัญญาอ่อน สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือความสามารถตัวเองเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้ว ศักดิ์สิทธิ์มากก็ทำงานประสบความสำเร็จมากศักดิ์สิทธิ์น้อยก็สำเร็จน้อยแค่นั้นเองครับ ไม่มีใครช่วยคุณได้หรอกไอ้มึงสวดมนต์อ้อนวอนให้ตายนะครับนะ